สวัสดีครับ อาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์ทุกท่านครับ ผมจะชี้แจงแนวปฏิบัติในการมาใช้ห้องนิดหนึ่งครับ วิธีการที่จะมาใช้นะครับหากท่านอาจารย์มาที่ SC1214 แล้วเนี่ยห้องล็อกเนี่ยให้ท่านอาจารย์ไปขอกุญแจจากน้องหนิงที่ห้องภาคก็ได้นะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนที่เซตไว้เนี่ยเราทำกระดานไว้หน้าห้องนะครับ กระดานนี้ก็จะมีตารางให้อาจารย์ได้จองนะครับ ผมเขียนสั้นๆตรงนี้ว่าวิธีการเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการ 3 ชอนะครับ อันแรกก็คือโชว์ในตารางว่าท่านอาจารย์จะใช้เมื่อไหร่ ก็เขียนวันที่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ได้นะครับ จากนั้นก็ลงชื่ออาจารย์ไว้นะครับ เราก็จะรู้ล่วงหน้าว่าท่านอาจารย์จะมาใช้เมื่อไหร่ จากนั้นพออาจารย์มาใช้ตาราง มาใช้ตามตารางเสร็จก็แชร์ ตรงแชร์นี่อาจารย์อาจจะแชร์เองหรือส่งไฟล์มาที่อันนี้ก็ได้นะครับ physics@msu.ac.th เนี่ยเพื่อที่จะให้คนที่รับผิดชอบในการแชร์เนี่ยแชร์ต่อไปนะครับโอเคก็เข้ามาในห้องของเราก็จะมีไฟ2ดวงอันนี้ได้โชว์ท่านอาจารย์ไปแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์นี่ก็จะไม่มี password อะไรนะครับ ท่านอาจารย์ก็เข้าไปแต่ว่าถ้ายังใช้ไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ให้ติดต่อผู้ที่ใช้เป็นนะครับ มาอธิบายให้ท่านในช่วงแรกก่อนก็ได้นะครับลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ